เกมฟุตบอลสุดมันอันยาวนานสู่ตำนานบทใหม่ยิ่งเร้าใจ สุดยอดแห่งความยิ่งใหญ่บอลถ้วยเมืองไทยที่ผู้คนไทยทำความมันมีให้เต็มร้อยความเร้าใจท่วมทนล้นสนามแฟนฟุตบอลต่างรอคอยติดตามใครจะเป็นเจ้าสนามครองถ้วยแห่งศักดิ์ศรี มาพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ รวมแรงใจไทยเป็นหนึ่ง ที่ทุกคนได้เข้าถึงที่ทุกทีมได้แข่งขัน วันแห่งเกมของพวกเรา โตโยต้าลีกครับ ความใฝ่ฝันนั้นอยู่ในฝีเท้าความเร้าใจเริ่มเมื่อก้าวสู่สนามทั้งนักบอลทั้งนักเชียร์เฝ้าติดตามสุดยอดแห่งสยามประจำทัวร์นาเมนต์นี้ ประตู แห่งความมุ่งมั่น คือรางวัลแห่งเกียรติและศักดิ์ศรี รวมผู้คนก้าวไปสู่สามัคคีประชับมิตรไมตรีรวมสร้างสรรค์สังคมไทย มาพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ รวมแรงใจไทยเป็นหนึ่ง ที่ทุกคนได้เข้าถึงที่ทุกทีมได้แข่งขัน วันแห่งเกมของพวกเรา โตโยต้าลีกคัพ โตโยต้าลีกคัพ มาพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ รวมแรงใจไทยเป็นหนึ่ง ที่ทุกคนได้ เข้าถึงที่ทุกทีมได้แข่งขัน วันแห่งเกมของพวกเรา โตโยต้าลีกคัพ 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 ถ้วยรางวัลสร้างสรรค์สามัคคีเป็นที่รวมน้ำใจ นักกีฬา รวมคนไทยเป็นหนึ่งเดียวโตโยต้าลีกคัพ
วันนี้ก็เป็นเกมที่ ลำบากครับเพราะว่า ทีมตรังนี้ก็ยังไม่เคยแพ้ใครมาแล้วก็แต่ว่าโชคดีที่เราเอาตัวรอดได้นะครับแต่ว่าเกมวันนี้ก็ออกมาสูสีแต่ว่าถ้าตรังมีโอกาสยิงหรือว่าเสมอเนี่ยต่อเวลาเนี่ยคิดว่านั่นนี่คงลำบากครับ
เราเสียจุดโทษค่อนข้างที่จะง่ายไปหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับโดยรูปเกมเราก็ถือว่าสู้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ เราก็ต้องยอมรับว่าในส่วนของชลบุรีนั้นเป็นทีมที่แข็งแกร่งจริงๆนะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับมันเป็นประสบการณ์ของนักเตะที่ครั้งหนึ่งนะครับ เรามีโอกาสได้เล่นกับทีมในระดับไทยพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็ยังไงก็ฝากให้กับแฟนคลับทุกท่านนะครับ วันเสาร์ครับซึ่งเจอกับทีมพัทลุงนะครับ ก็ยังไงก็ฝากให้กับแฟนคลับทุกท่านติดตามเชียร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
เอ๊ะ แต่เล็กรู้สึกหวั่นไปบ้างครับ สู้ได้ใช่ไหม <laughs> ใบใจแล้วนะ ไปดีนึงนะ
อ๋อพี่ช่องไอ